สวัสดีค่ะพ้อกันกับหมุยอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้อง เข้ามาเบิง บ่อกระปูนะคะ พอดีหมุยใส่น้ำอืม บ่อปูบ่อหอยบ่ออีหยังในหลายแนวบุนี่ ว่าเดี๋ยวหมุยพามาเบิงกะปูนี่นี่นี่เห็นบ่เด้อนี่โอ้ยกระปูออกหากินนะคะมันตื่นน้ำใหม่พร้อมนะคะ เบิ่ง มันตื่นน้ำใหม่พร้อม อันนี้เป็นกระปูน้อยหมุยนะคะ โอ้ยใหญ่กูหัวไม่ขีดเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิเอียงให้เบิ่ง ใส่บุ มันมันมันตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น เบิ่ง เห็นบ่ เอียงหลายหลายมันอันนี้ ก็เลยอัน โอ้ยหลายตัวอยู่เด้อ ประมาณเกือบร้อยพุ่นละโอ้ เบิ่งเบิ่ง มันตื่นน้ำใหม่นะคะ นี่นี่ เห็นบ่พูดพูดตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเห็นบ่ฮะ ตัวนั้นตัวนั้นเห็นบ่ฮะนั่นนั่นเออ อันนี้นะคะ บ่อปูม้วยนะคะ อันนี้เอาน้ำมาปล่อยใส่เป็นน้ำบาดาลนะคะ ปล่อยเลย บาดนี้น้ำมันหล่นมันก็จะลงมานี้นี่ อันนี้น้ำหล่น มันก็ลงมาพวกนี้ พวกนี้อยู่นี่ก็ได้น้ำได้ในพร้อมนี่ดิ นะคะ เป็นบ่อปูน้อยๆนะคะ แต่ว่าโมเมนต์จะปูอย่างเดียวทั้งหมักหอย เห็นบ่ เบิ่ง หมักหอยแน่มึงเนี่ยดิ อันนี้ก็จะมีปลาหางนกยูงนำเลย เบิ่งกระปูตัวนี้ มันคือบ่จักอาบน้ำอาบในเถอะมึงเนี่ย ตะไคร่น้ำเต็มโตอยู่ มันอยู่แต่ในน้ำเลยนี่ บ่ขึ้นเพิ่งบกทั้งโคกจังซี่ตัวนี้ โอ้ขึ้นเพิ่งโคกแน่เด็ตัวนั้น เบิ่งเบิ่งตัวนี้ กระปูมันขึ้นมาหากินนะคะ โอ้ มันก็จะให้น้ำแบบเอามาปล่อยใส่เลยนะคะ ทำเป็นน้ำล้น น้ำล้นมามันก็จะลงไปตัวนี้มันจะ ไอ อันนี้ได้สิ มันน้ำล้นออกมา มันก็สิลงมาบ่อหน่อยนี่อันสิจะที่มีกระปูแดงเป็นหยังอยู่นี่ทั้งทั้งเขียดทั้งกบนะคะเนาะ อยู่นี่ อ่าเห็นบ่มันมานี่นี่นี่ น้องนี่น้องน้อยนี่ก็สิมีกระปูก็อยู่โค้งนี้บ้างนะคะ โอ้ ดูดูทุกคนดูน้องปูเห็นไหมน้องปูนี่ น้องปูตัวใหญ่ นะคะ ปูมันมากินอาหารมึง เบิ่งปูกินอาหารกัน อ๋อมันคือมีหนอนพี่น้อง มันหยังตายเนาะในนี่นี่เนาะมันคือมีหนอนนี่เนาะ <laughs> โอ้ย มันหยังนอตายบัดนี้ บ่กระปูกับอีหยังจักอย่างเด้อในสวนนี่ หนอนมันจังออกมาเนี่ย <laughs> เฮ้อเฮ้อ เบิ่งพุ่น ดึบดับดึบดับอยู่พุ่นมึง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  อันนิ่มย้ำนิ่มย้ำอยู่หันมีแต่กระปูเด้อค่ะ แม่นบ่ได้ค่ะ กระปูได้นั่น พวกกระปูมันลงหนองหลายอยู่เว้ย แสดงว่ามันอยู่หนองหลาย เตึกๆพวกเครื่องโคกสิลงหนอง อยู่ที่หนองก็ขึ้นมากินนะคะ อ่าตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบ่อน้อยบัด บ่อน้อยๆอีกบ่อหนึ่งนี่ทุกคน ทุกคนมาดูนี่นี่ มีลูกกบด้วยเออ ลูกออดเออ นี่ เอาลูกหวกนะคะเอามาใส่ตอนมันยังเป็นมือก้อนยังเป็นหางอยู่เลย บานนี้มาเป็นโตเลยพวกนี้นี่นะ มีออกแข้งออกขาอะไรนี่กระปูนี่นะพวกนี้นี่นี่บน นี่ กบน้อยกบน้อยกบน้อยนี่เห็นไหมกบน้อย กบน้อยน้อย เนี่ยเนี่ยพี่น้องพี่น้อง มันตื่นน่ะตื่นอันนี้น้ำใหม่นะคะนี่มันออกมาบ่อนี่มือจะบ่เติมน้ำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสิเอาปลาออกสิเอากระปูหน่อยมาลง ให้มัน แห้งก่อน เดี๋ยวสิปูหน่อยมาลงเอามันคือว่าไปล่ะ ไปบ่ได้เด้เน่เน่ นั่นนั่น นั่น นั่นนั่นนั่นนี่พี่น้องพี่น้อง ดูดิดูดิเบิ่ง นี่นี่นี่หางโอ้ยหางจะเบิดแล้วนี่นี่ หางจะเบิดแล้วเอ้าเอ้า เอ้าเอามาแกงเถอะล่ะ เอ้า เอ้า นี่นี่โอ้ตัวนี้หางยังยาวอยู่ หางยังยาวอยู่เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวอุ้ยกระปูซ่อนกระปูซ่อนกระปูซ่อนเฮ้ย น้องเอ้ยคักคือหยังนี่ ว่าสิพาเบิ่งปูกับบ่พาเบิ่งดอก เบิ่งหม่องมันออกมาเดี๋ยวว่าสิเป็นเงื่องเบิ่งบ่เงื่องดอกเนาะ เบิ่งแต่ซ้ำมื้อนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดูดูพี่น้องดูพี่น้อง ดูทุกคน ลองทำดูมันก็เออเห็นผลอยู่นะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันอันนี้ยังไงอ่ะ คือเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ นี่นี่นี่ใส่บุ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันกะเห็นผลของมันเองนะคะ สิบ่อยากลื้อเบิ่งอยู่แต่บ่อยากแต่ก็บ่อยากลื้อเอาเอาเบิ่งเบิ่งจักหน่อยหนึงก็ได้เนาะ เบิ่งสิพาเบิ่งจักหน่อยหนึง อยากลื้ออยู่แต่บ่อยากลื้อเบิ่งสิพาเบิ่งพาเบิ่ง เห็นบ่เห็นบ่ นี่ไงนี่ไงทุกคน ไหนล่ะ นั่นนั่นผงมันนั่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 น นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ทุกคนทุกคนดูดูดูพอพอพอ นั่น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 ตัวนี้ตัวนี้ เบิ่งหลายเบิ่งหลายอย่าเบิ่งพ่อพ่อพ่อ งึ่งเบิ่งหลายพ่อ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 ทำนี่ล่ะ น้ำมันจีว่ากวนมัน อันนั้นก็อีก ห้างหนึ่งนะคะอยู่ค่ะ โผงนั่นอีกห้างหนึ่งนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิพาเบิ่งห้างมัน เห็นบ่ ห้างมันอยู่นี่ห้างหนึ่ง นะคะ ผงหนึ่งอยู่นี่เออพ่อเบิ่งสำนีพ่อ อย่าไปกวนมันหลายเนาะมันตื่น <laughs> เอ้ยตัวนี้ก็นี่ไงนี่ไงตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตึ้ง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 นี่ไปแล้ว <laughs> ไป อย่ากวนมันหลาย <laughs> ว้ายมืน <laughs> โอ้ยเกือบมันตกหนองตัวนี้ นี่นี่นี่เบิ่งปูเบิ่งเบิ่งปูมันกินนะคะ เบิ่งปูมันกินเบิ่งเด้อ เบิ่งปูมันกินอาหาร โอ้มันเห็นแสงไฟมันไปเลยเห็นไหม มันเห็นไฟมันไปล่ะ มันตื่นไฟ มาเบิ่งด้วยทุกคน ดูทุกคน มันเห็นแสงไฟมันไปแล้วอ่ะมันไม่กินเลยอ่ะ มัน เมื่อกี้มันจะกินนะนะคะเมื่อกี้มันกินแล้ว พอดีมันเห็นแสงไฟ ดูแล้วมันเครียดอ่ะมันมันเครียดนะนะ มันมันจะเครียดนะคะ เดี๋ยวมุ้ยพา มาดูทางอื่นดีกว่า อย่าไปใกล้มันหลาย น้องปูหนูจะเครียดนะคะ ดูทุกคน นี่นี่นี่ปูตัวนี้นี่นี่เห็นไหมไหมทุกคนเห็นไหม เออมันมันมาเล่นน้ำอ่ะเออทุกคนมันมาเล่นน้ำ ดูสิ มันมาเล่นน้ำด้วยอ่ะ เออ น่ารักอ่ะ มันมาเล่นน้ำด้วยอ่ะคือน้ำมันมุยเอาน้ำใหม่ลงนะคะ มันก็จะมาเล่นน้ำด้วยมันตื่นน้ำใหม่วะสันซะ อืม ได้น้ำใหม่มันตื่นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหมุยใส่น้ำแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้นะคะเดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมุยด้วยนะคะ เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย